สวัสดีครับผมติ๊กและนี่คือ Channel Soul Flow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวงซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไปนะครับคืออยากใช้เป็นการคุยกันแบบสนุกๆแล้วก็ขอให้ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนักแต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนก็เพื่อหวังให้ทุกท่านจะได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเองครับ ก็อาจจะงงๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ในรูปแบบของการจัดคลิปของผมนั้นจะมีการปรับเปลี่ยน สักเล็กน้อยนะครับในเรื่องของตารางของการปล่อยคลิปก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับซึ่งเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับก็จะตอนนี้จะตอนนี้ก็จะลองทำคลิปให้เป็นรูปแบบของรายไตรมาสนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้มีเวลาในการทำทำคลิปแบบอื่นด้วยนะครับคือตัวผมเนี่ยทำงานประจำอยู่นะครับเราก็มีเวลาไม่ค่อยมากนักแต่ก็อยากที่จะทำคอนเทนต์แบบอื่นดูบ้างนะครับก็เลยอาจจะมีการขอปรับเปลี่ยนตารางการปล่อยคลิปแบบนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้มีคอนเทนต์อื่นมาให้ลองเล่นกันนะครับแต่ในคำถามโบนัสนะครับสำหรับคำถามโบนัสของคลิป สิบสอง ราศีแบบนี้นะครับ ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ลองอ่านกติกานะครับในช่อง description หรือในช่องรายละเอียดข้างใต้ข้างใต้คลิปนี้นะครับดูก่อนนะถ้าเกิดว่าคำถามไหนที่ถูกส่งเข้ามาแล้วมีกรอบอยู่นอกเหนือกรอบกติกาที่วางไว้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับก็ส่งเข้ามาได้เลยโดยการพิมพ์ที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยครับ แล้วก็ในการที่ผมเนี่ยตอบคำถามแบบนี้นะครับผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะร่วมอนุโมทนาบุญนะครับก็พิมพ์คำว่าสาธุที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะได้ทราบว่าคุณมาร่วมอนุโมทนาบุญ ถ้าบุญที่ผมทำนะครับ แล้วคุณมาร่วมอนุโมทนาบุญนะมันก็เหมือนกับคุณได้บุญนั้นไปด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงสามเดือนนี้นะตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ สามไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงของเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวานะครับคือชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะครับในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรืออาจจะเป็นลักษณะของความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวนะครับแต่ในช่วงเวลาของสามเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของปัญหายุ่งยากใจอะไรบางอย่างเข้ามานะครับปัญหานี้ไม่ได้มาจากคุณนะแต่มาจากคนในครอบครัวนี่แหละเขาอาจจะมีใครสักคนนะครับทำอะไรบางอย่างนะครับอาจจะเป็นการพูดหรืออาจจะเป็นการที่ไปลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วทำให้เกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับหรือว่าเกิดปัญหาที่ทำให้คุณจะต้องเป็นคนไปตามแก้ ซึ่งตรงนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับก็เรียกว่า ตัวปัญหามันไม่ได้ยากหรอกในการที่จะแก้ไขนะครับแต่ความรู้สึกที่มันมีให้นะครับกับคนในครอบครัวมันทำให้คุณเปลี่ยนไปคุณอาจจะรู้สึกแย่กับเขาหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่โอเคหรือแบบว่าเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายนะครับแต่ไม่ใช่ความรู้สึกดีๆแน่ๆมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบปวดหัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถูกญาติเข้ามา ทำอะไรไม่ดีเช่นมาแย่งหรือว่ามาแย่งของหรือว่าเอาปัญหามาให้หรือว่ามายืมเงินแล้วสร้างปัญหาไว้อะไรแบบนี้นะครับหรือบางคนอาจจะมาในรูปแบบของเอ่อคนในครอบครัวนะครับทำให้คุณเกิดการปวดหัวหรือว่าแบบพูดจาอะไรบางอย่างที่ไม่ดีทำให้คุณขุ่นเคืองนะครับต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าในเรื่องของครอบครัวนะครับเป็นช่วงเวลาเหมาะที่คุณควรจะพักหยุดพักนะครับหยุดอยู่กับตัวเองไปนอนพักหรือว่า หาเวลาชิลๆให้กับตัวเองบ้างนะครับเพื่อฮีลลิ่งจิตใจของตัวเองคุณให้มันดีขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าจะดีมันก็จะดีมากเลยถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาไปสวดมนต์ไหว้พระหรือว่านั่งสมาธินะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ท่านช่วยนะครับช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะขอพรอะไรไปท่านจะช่วยนะครับด้วยความดีที่คุณทำมาท่านยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้นะครับถึงในเรื่องของการที่แบบว่าคนรอบตัวของคุณจะทำให้คุณปวดหัวนะแต่ในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณน่ะที่คุณวางไว้มันก็ยังคงเดินไปข้างหน้าได้ตามที่คุณหวังไว้อยู่นะครับแล้วก็ยังมีความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง นะเข้ามามันก็อาจจะทำบางบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกพอใจในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปนะครับ ในคำแนะนำของผมตอนนี้คงต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะมัน ด้านหนึ่งอาจจะแย่ในเรื่องของคนรอบตัวนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งในชีวิตของคุณเนี่ยมันดีเพราะมันมีความก้าวหน้ามีความสุขนะครับดังนั้นคุณอาจจะต้องเรียกว่าเหมือนกับพยายามเปลี่ยนสภาวะจิตใจของคุณนะครับหรือว่าเปลี่ยนมุมมองของตัวคุณที่มีใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับมองโลกในแง่ดีมากขึ้นอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยนะครับและถ้าปล่อยแล้วตัวคุณเองก็จะมีความสบายใจนะมีความเบาเกิดขึ้นในใจนะปัญหาต่างๆที่มันเคยเห็นว่ามันเหมือนหนักหนาสาหัสนะครับพอเราเปลี่ยนมุมมองไปหรือคุณเปลี่ยนมุมมองไปมันจะดูเบาลงทันทีนะครับเหมือนกับตัวคุณน่ะเอาตัวคุณเองสภาเอาสภาวะจิตใจของคุณเองอ่ะออกจากปัญหานั้นนะครับแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะ แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตที่ช่วงนี้นะครับชาวราศีกรกฎหลายท่านอาจจะเกิดความกังวลบางคนอาจจะเกิดปัญหาบ้านน้ำท่วมที่บ้านแล้วมันทำให้มันมีอะไรบางอย่างเสียหายเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณจะต้องเสียเงินซื้อใหม่มันเลยทำให้มีความกังวลในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะครับขอโทษทีนะเกิดความกังวลนะครับในปัญหาเรื่องของการใช้เงินเรื่องของการที่จะหาเงินมาเสริม จากสิ่งที่คุณจะต้องเสียต้องจ่ายออกไปเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับในในในช่วงสามเดือนนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะแต่มันก็จะมีช่องทางมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นเช่นกันนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะเรียกว่าเหมือนกับ ไม่เคยมองมุมมองอะไรบางอย่างมาแล้วคุณไปเปิดดูสิ่งนั้นไปเปิดดูในโซเชียลกลุ่มนั้นหรือว่า ไปดูใน Twitter หรือบางทีอาจจะดูคลิป TikTok แล้วเจออะไรบางอย่างถูกใจและกลายเป็นไอเดียสร้างอาชีพให้กับคุณได้ก็มีเหมือนกันนะครับเป็นไปได้ช่วงนี้ไอเดียของคุณกำลังมาแรงนะครับอะไรที่คุณมองแล้วว่ามันสร้างรายได้เป็นจังหวะดีที่คุณควรจะเริ่มมองหาโอกาสที่จะลงมือทำนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับการเงินของคุณนั่นเอง เอาละครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนของในเรื่องของการงานการเงินนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในสามเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกัน ในเรื่องของการงานนะครับช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ตึงเครียดสำหรับชาวกรกฎสักหน่อยนะครับบางท่านอาจจะเหมือนกับว่าถูกตำหนิจากเจ้านายจากหัวหน้าหรือว่าถูกตำหนิจากลูกค้าทั้งๆที่จริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดคุณของคุณเลยนะครับคุณอาจจะแค่ไปช่วยเขาแล้วเกิดกลายเป็นว่าเกิดเกิดผลเสียขึ้นมาแล้วเขามาโทษแค่คุณคนเดียวอะไรแบบนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าตรงจุดนี้นะครับคงต้องบอกว่าอย่าไปคิดมากนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะมีเหตุมีผลของมันนะครับ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะโดนตำหนิหรือว่าเกิดปัญหาขุ่นเคืองใจระหว่าง คุณกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือคุณกับลูกน้องหรืออาจจะโดนลูกค้าตำหนิหรือหัวหน้าตำหนิที่ว่านี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเขา เอ่อเรียกว่าคือถ้าคุณเนี่ยมีความสามารถมาแต่เดิมอยู่แล้วเป็นคนที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะถูกตำหนิเนี่ยมันก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับคุณมากนักนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันขันแข็งทำงาน แล้วก็สร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าการที่คุณไม่ได้สร้างผลงานอะไรมาก่อนหน้านี้ไว้แล้วคุณมาเจอปัญหาในช่วงเวลานี้อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่กับคุณได้ในอนาคตนะครับแต่ถ้าคุณทำดีมีความขยันขันแข็งมีความตั้งใจนะครับมีการสร้างโน่นสร้างนี่ขึ้นมาสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เอ่อเหมือนกับเจอปัญหาอุปสรรคแล้วคุณก็จะต้องผ่านพ้นมันไปได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระวังเลยสำหรับชาวราศีกรกฎก็คือถ้าใครที่ทำอะไร สีเทานะครับไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบหรือกฎหมายหรือตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับช่วงแล้วหลบซ่อนสิ่งนี้เอาไว้นะครับช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะนะครับมันจะมีคนมาขุดเจอปัญหาของคุณนะครับ ช่วงสามเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหมือนกับอ่ามันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเข้ามาและเรื่องที่ไม่ดีเข้ามานะครับเรื่องที่ดีๆที่เข้ามานั้นมันก็ยังเป็นอะไรที่ทำให้สร้างความสุขให้ในชีวิตคุณได้อยู่นะครับแค่คุณต้องระวัง โฟกัสที่สภาวะจิตใจของคุณเองนะครับอย่ามัวแต่ไปมองในเรื่องของปัญหาอย่ามัวแต่ไปมองในเรื่องของการที่ถูกตำหนิโน่นนี่นั่นนะครับ คนเราเนี่ยการถูกตำหนิเนี่ยมันการถ้าเกิดว่าเขาตำหนิด้วยความมีเหตุมีผลแล้วก็บอกว่าเราพลาดอะไรมันจะทำให้เราพัฒนาเก่งมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะรู้จักการอุดช่องโหว่ของตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าการถูกตำหนินั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณคุณไม่จำเป็นต้องใส่ใจนะครับมันเป็นแค่การระบายอารมณ์ของเขานะครับเราไม่ต้องไปรับเข้ามาในจิตใจของเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณถูกตำหนิด้วยเหตุด้วยผลแล้วคุณไม่ได้เก็บสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวคุณเองนะครับก็ต้องพึงระลึกไว้ว่าอนาคตคุณก็อาจจะได้เจอกับปัญหาแบบนี้อีกนะครับแต่ถ้าคุณพัฒนาตัวคุณเองแล้วนะครับซึ่งไพ่ก็ขึ้นมาว่าถ้าคุณมอง ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วคุณแก้ไขตามสิ่งที่มันควรจะเป็นและรู้จักการพัฒนาตัวเองนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นออกจากปัญหานี้ไปได้นะครับอย่ามัวแต่ไปโฟกัสแต่สิ่งที่ไม่ดีนะโฟกัสแต่สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยครับ อ่าทีนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงสามเดือนนี้นะครับความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันครับ สำหรับคนโสดนะคนโสดที่ยังไม่มีใครนะครับ โอเคสำหรับคนโสดนะครับช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณจะได้กลับไปวนเวียนไปพบเจอกับคนเก่าๆ หรือว่าสังคมเก่าๆนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจจากคนในสังคมเก่านี่แหละนะครับบางคนอาจจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วไม่ได้เจอกันนะครับแล้วพอมาได้เจอกันก็รู้สึกว่าโอ้ปิ๊งกันก็เป็นได้นะครับหรือสำหรับบางคนนะจะเป็นการลักษณะที่เหมือนกับคุณนะได้วนเวียนกลับไปเจอกับ คนในสังคมทำงานเก่าๆนะครับจากคนที่ตอนนั้นเราเฉยๆกับเขาตอนนี้เราอาจจะเจอกันแล้วปิ๊งก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของการที่จะ ลุก เขาเรียกว่าลงมือในการจีบหรือว่าพูดคุยหรือสานสัมพันธ์นั้นนะครับในช่วงเวลานี้ต้องระวังนิดนึงก็คือว่า ตัวเขาว่าอาจจะสนใจคุณนะแต่ว่าคนรอบข้างเขาว่าอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยร่วมมือกับคุณสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ถึงกับเกลียดหรือว่าไม่ชอบนะแต่แค่ไม่ร่วมมือออกจะออกแนวที่แบบว่ามากีดกีดกันกีดกันกีดกันอยู่หน่อยนึงด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าคุณแสดงความจริงใจให้เขาเห็นมันจะทำให้อ่าให้คนเหล่านั้นเห็นว่าคุณชอบคนนี้จริงๆนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนี้นะครับ สำหรับคนที่ มี คนโสดที่มีความ เขาเรียกว่าความรักที่ไม่ไม่แน่นอนนะครับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะ โอ้ไพ่หลุดมาก่อนเลยนะครับ โอ้ ดีมากเลยนะครับไพ่ออกมาเนี่ย คือคุณได้สรุปสุดท้ายเป็นเดอะซันผมตอบได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ชัดเจนในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงสามเดือนนี้มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นและมีโอกาสที่จะได้ตกลงปรงใจคบหากะดูใจกันนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะเป็นคนที่โชว์เขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ใช่โชว์สิต้องบอกว่ามอบความห่วงใยมอบความปรารถนาดี มอบความหวังดีนะครับความคิดถึงหรือว่าความใจดีที่ยอมช่วยเหลือสิ่งนู้นสิ่งนี้นะครับความเอื้ออาทรต่างๆที่คุณมีให้เขามาโดยตลอดนะครับ มันเป็นการที่คุณน่ะแสดงสิ่งที่ดีถูกต้องแล้วก็ตรงใจกับคนที่คุณดีลอยู่มากๆนะครับ แล้วเขาอ่ะตอนนี้เขาเริ่มใจอ่อนแล้วเขาเริ่มเห็นความดีของคุณแล้วนะครับแล้วเขาก็เริ่มที่จะแปรเปลี่ยนนะครับมาเป็นการที่เขาเริ่มใส่ใจและอยากจะเดินหน้ากับคุณมากขึ้นในช่วงสามเดือนนี้เลยนะครับ ออกมาเห็นนะสองถ้วยเก้าเหรียญสิบถ้วย แล้วก็ The Sun นะครับนั่นแปลว่าความรักของคุณกับคนคนนี้นะครับจะมีโอกาสได้ มีสิทธิ์สมหวังแน่นอนในช่วงสามเดือนนี้นะครับดังนั้นนะสิ่งดีๆที่คุณเคยทำมารักษาความดีเอาไว้นะครับทำต่อไปและทำให้มากขึ้นนะครับคุณจะยิ่งทำให้เขาอะ แพ้ใจคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่มีคู่เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่นะครับ คือต้องบอกว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยนะ เหมือนกับเป็นคู่ที่คู่ทุกข์คู่ยากนะครับ คุณฟันฝ่าอะไรด้วยกันมาหลายอย่าง เจอปัญหามาด้วยกันก็เยอะนะครับ ช่วยกันแก้ไขก็หลายเรื่องเลยนะครับ ในช่วงของสามเดือนนี้มันอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ในช่วงเวลาของความสัมพันธ์ของคุณในช่วงสามเดือนนี้ อาจจะเหมือนกับบางทีก็ทะเลาะกัน นะครับ บางทีก็ดีกันสลับกันไปนะ แต่มาวนเวียนกันอยู่หลายๆรอบมากเลยในช่วงสามเดือนนี้นะครับ ก็อยากจะให้นึกถึงอดีตที่คุณเคยฟันฝ่าด้วยกันมา ความทุกข์ยากที่คุณลุยมาด้วยกันนะครับ พยายามมองความดีของอีกฝ่ายนะครับ แล้วก็ควรเตือนสติเขาด้วยนะครับ ให้เขารู้ว่าอ่ะตอนนี้ที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขา กำลังต่อล้อต่อเถียงเรา หรือว่าสิ่งที่เขากำลัง ทำร้ายจิตใจเรานะครับ อันเนี้ยต้องให้เขามีสติด้วยนะ บางทีเขาอาจจะเหมือนแบบอารมณ์ขึ้นแล้วไม่มีสติ แต่ถ้าคุณเตือนสติแล้วเขาจะเริ่มได้ เขาเริ่มได้คิดได้แล้วเขาก็จะเริ่มสงบลง อะไรแบบนี้นะครับ คือต้องบอกว่าคุณสองคนเนี่ยถ้าดูจากไพ่ ปกติผมจะไม่พูดถึงคำว่าคู่แท้นะครับ เพราะว่าในศาสนาพุทธนั้นจะไม่มีคำว่าคู่แท้หรือเนื้อคู่นะครับ จะมีแค่คนที่มีศีลและบุญบารมีใกล้เคียงกันเท่านั้นนะครับ ถึงจะกลายมาเป็นคู่ที่ดีต่อกัน ถ้าใครที่มันไม่ใกล้กันถึงมาคู่กันก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นานนะครับ แต่ของคุณเนี่ยคือถ้าให้นิยามอ่ะผมคงต้องใช้คำว่ามันเหมือนกับคู่แท้นะครับ แต่ถ้าพูดในทางศาสนาพุทธเลยจริงๆ ก็คือเป็นคู่ที่มีศีล มีศีลบุญบารมีใกล้ๆเคียงกันมากๆนะครับ เป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่คุณทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกันจนจบชีวิตนะครับ คือแก่เฒ่าไปด้วยกันนะครับ มีลูกมีหลานด้วยกันอะไรประมาณนี้ นะฮะไพ่มันออกมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าคุณน่ะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะพูดคุยและตั้งสติ แล้วก็เตือนสติอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ให้หันกลับมามองปัญหาที่เกิดขึ้นและช่วยกันแก้ไขเหมือนที่ผ่านมาที่คุณทำกันมาหลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น นะครับ คุณได้ใบสรุปสุดท้ายเป็น lover นะครับ lover นั้นแปลว่าความสัมพันธ์นี้ นะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณทั้งคู่จะผ่านมันไปได้ แล้วคุณทั้งคู่ก็จะมีกลับมาเป็นคู่รักที่หวานแหววจนใครๆหลายๆคนอิจฉาเลยนะฮะ เป็นการที่เหมือนกับหวานแหววส่งท้ายปีเลยนะครับ เรียกว่าปีนี้มันเหมือนกับคุณจะผ่านพ้นจากปัญหาเรื่องของความรักทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเจอกันมา ไปได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ และปีหน้าฟ้าใหม่เราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูกันว่านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เทพพยดาเทวดานางฟ้าและจักรวาลนะครับ มีข้อความอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีกรกฎในช่วงของสามเดือนนี้นะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวานะ มีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณส่งท้ายปีนี้บ้างนะครับ Bring a gentle touch นะครับ Meditate and complete นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Success นะครับ อ๋อยินดีด้วยนะครับในเรื่องของการงาน ผมพูดได้เลยว่าการงานของคุณในช่วงสามเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับปัญหาที่มีคุณจะผ่านมันไปได้แล้วอะไรที่คุณมุ่งหวังไว้บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการทำอาชีพเสริมฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีมีเงินมีทองเข้ามาหาคุณนะครับส่วนในหน้าที่การงานหลักๆอาจจะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะได้สร้างผลงานอะไรมากนักนะครับแต่ไม่ได้แย่นะแล้วก็งานที่คุณทำมันก็อะไรที่คุณถูกตั้งโกไว้ต้นปีปลายปีก็จะสำเร็จดีนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า happy มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าก็คือจบงานสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ได้นะครับในส่วนของในเรื่องของชีวิตส่วนตัวของคุณนะครับในเรื่องของความรักและก็ครอบครัวนะครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่บางทีมันก็มีปัญหาเข้ามาแหละแล้วก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะครับที่มันเมื่อมันเข้ามาแล้วก็ผ่านไปขอให้คุณโฟกัสว่าคนที่อยู่ในชีวิตคุณในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นญาติของคุณลูกของคุณพ่อแม่คุณ พี่น้องคุณนะครับ เขาอ่ะมีความดีอะไรที่เคยทำกับคุณมาบ้างนะครับถ้าเขามีแล้วช่วงเวลานี้ที่เกิดปัญหาขึ้นคุณให้อภัยเขาได้ไหมนะครับซึ่งจริงๆถ้าไพ่บอกก็ต้องบอกว่าเหมือนกับพยายามประนีประนอมเอาไว้แล้วก็อะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้อภัยเถอะนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางที เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในเวลานี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจจะมองมันเป็นแค่เรื่องขำๆธรรมดาก็ได้นะถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันรุนแรงเกินกว่าที่คุณจะรับไหวหรือใจคุณรับมันไม่ได้นะครับ ก็ นิ่งเฉยไว้นะครับอย่าเข้าไปยุ่งหรือว่าเข้าไป ไม่ใช่สิต้องบอกว่าอย่าเข้าไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่าไปตอบสนองอะไรสิ่งเหล่านั้นนะครับ พยายามเอาใจของคุณจิตของคุณออกจากปัญหา เพื่อให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปจมอยู่กับปัญหาเหล่านั้นแล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนะในเรื่องของการงานมีความสำเร็จดีนะครับส่งท้ายปีนี้การเงินก็มีความดีมากขึ้นปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้คุณได้ มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความรักนะช่วงเวลาที่ดีของคุณในช่วงนี้มีอะไรที่ดีก็เก็บเกี่ยวไว้อะไรที่ไม่ดีก็พยายามมองข้ามไปนะครับ อันนี้แต่ต้องบอกก่อนนะถ้าคู่คุณไม่ได้ดีอยู่แล้วหรือว่าดีลแล้วไม่ work นะครับก็ปล่อยปล่อยเขาไปคุณจะมีความสุขมากกว่านั่นเองนะครับ ก็ในคลิปถัดไปก็น่าจะเป็นส่วนของการสรุปดวงของคุณในภาพรวมในปีหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะว่ายังไงเดี๋ยวผมแจ้งข่าวอีกทีนึงนะครับ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ